สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น พระ สมเด็จ หลวงปู่นาคนะครับ สองสี่เก้าห้านะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ นี่เป็น เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ พิมพ์วัดเกตพิมพ์คะแนนนะครับ เป็น พระหลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับสร้างในราวๆปี สองสี่แปดกว่าถึงสองสี่เก้าห้านะครับ ก็จะเป็นพระที่มี ส่วนผสม มวลสาร ของ สมเด็จโตนะครับเป็นพระสมเด็จโตที่ราคา หลักล้านหลักหมื่นหลักแสนนะครับที่แตกหักที่ท่านได้เก็บไว้นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ นำมา ผสม ผสมแล้วก็สร้าง พระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับนี่ รุ่นนี้ก็จะเป็น รุ่นที่มีส่วนผสมของ สมเด็จที่แตกหักเยอะมากนะครับกว่าทุกรุ่น ก็เป็นพระ ดีนะครับ แล้วก็ส่วน สองสี่แปดห้านะครับก็จะมี อีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นที่สร้างก่อนเป็นรุ่นสองสี่แปดห้านะครับ ก็จะเป็น เป็นเนื้อของสมเด็จโตที่ท่านทำไว้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเก่ากว่านี้นะครับ เนื้อก็จะละเอียด นุ่มนวลตา นะครับรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นสองสี่แปดห้านะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ หลวงปู่นาคสร้างนะครับในปีสองสี่เก้าห้านะครับ เป็นเนื้อหามวลสารที่จัดจ้านนะครับ น่าบูชามากเลยนะครับเพราะว่าเป็น พระที่มีส่วนผสมของสมเด็จที่ราคาแพงๆผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีมากมายหลายพิมพ์นะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระที่ถอดพิมพ์มานะครับหลวงปู่นาค ก็ นับไม่ถ้วนนะครับทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะครับ และก็ ก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับสร้างมาเรื่อยๆ จนถึง ปีประมาณ หลังหลังปีสองพันห้าร้อยก็มีนะครับ ก็เนื้อหาก็จะ อ่อนกว่านี้นะครับไม่เก่านะครับ ก็ดูเป็นยุคๆไปนะครับสำหรับ สมเด็จของหลวงปู่นาคนะครับก็จะมี หลังตาแผ่นดินก็มีนะครับ ท่านก็ได้สร้างไว้เยอะนะครับ ก็เป็น ไม่ใช่ก็เอ่ออะไรเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับแต่เราก็เล่นที่เนื้อหาพุทธคุณนะครับสำหรับ สมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ เป็นพระที่ สวยงามนะครับเนื้อหามวลสารจัดจ้าน ลงกล้องให้ดูครับนี่ครับดู แป๊บนึงครับ ดูครับเนื้อ เนื้อพระจะมีส่วนผสมของเอ่อสมเด็จโตที่เยอะมากนะครับนี่ นี่ครับ จะเป็นก้อนขาวๆนะครับที่มีส่วนผสม องค์นี้จะเป็นเอ่อ แก่น้ำเอ่อแก่น้ำมันนะครับนี่ ดูนะครับนี่ ลองดูตรงรอยกระเทาะ พระก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับจะไม่เป็นผงฟูๆนะครับถ้าเป็นผงฟูๆก็จะเป็นส่วนมากจะเก๊นะครับนี่ แต่ว่าถ้าเป็นพระแท้นี่เนื้อเขาจะ ผสม กันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่ แล้วก็รอยแตกก็จะเหมือนรอยแตกของถ้วยชามเซรามิกนะครับนี่ดู นี่ เก่านะครับองค์นี้ ดูคราบน้ำมันแห้งเก่านะครับ ถ้าคนดูไม่เป็นก็เนื้อหาองค์นี้ก็ จะเป็นพระกุไปเลยนะครับเพราะว่า จะมีคราบ คล้ายๆกับ คราบกุนะครับนี่ดู สำหรับคนที่ดูไม่เป็นก็จะตีเป็น ถึงยุคไปเลยนะครับแต่ว่าองค์นี้ก็จะเป็น ประมาณสองสี่เก้าห้านะครับนี่ นี่ครับ มีส่วนผสมของสมเด็จโตนิดๆหน่อยๆนะครับ บางท่านก็ แต่ถ้าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นิยมก็เล่นเป็นพระสมเด็จโตได้เลยนะครับนี่ เพราะว่าความเก่าก็ถึงนะครับดู มีคราบกรุนะครับ พระก็น่าจะ ล้างมานะครับ มีรอยล้างมา เป็นพระที่น่าเก็บบูชานะครับสำหรับ สมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ดูครับ นี่รอยกระเทาะนะครับนี่ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับนี่ ดูนะครับนี่ดู ไม่ฟูไม่อะไรแกร่งแน่น ดูนะครับนี่เหมือนจะเป็นคล้ายๆคราบกรุนะครับหรือ โดนแช่น้ำมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่า พระก็เก่าดีนะครับ ก็ยุคประมาณนั้นนะครับ เก่ากว่าศูนย์เก้านะครับ ที่ราคาแพงๆนะครับ นี่เก่ากว่าแน่นอนครับดูเลย นี่เก่ากว่าปีศูนย์เก้า เอ่อ รุ่นร้อยปี เก่ากว่ารุ่นร้อยปีแน่นอนครับ สำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ไม่นิยมนะครับ แต่ว่าเล่นที่เนื้อหาพุทธคุณนะครับ นี่ครับดูด้านล่าง ดูเนื้อครับ นี่รอยกระเทาะนะครับ ผมแกะออกจากกรอบนะครับ มันติดแน่นนะครับ ก็เลยกระเทาะไปนิดนึงนะครับ นี่ พระที่ได้มาก็เป็นพระสมบูรณ์นะครับ แต่ว่า มีรอยกระเทาะนิดนึงนะครับ ดู สวยนะครับ สำหรับ พระหลวงปู่นาคนะครับ ก็มีประสบการณ์ ที่ มากมายหลายคนก็ได้เล่ากล่าวกันมาว่าแขวนพระปู่นาคนะครับ ชีวิตจะดีขึ้นนะครับ มีส่วนผสมของ พระสมเด็จโตเท่าเมล็ดถั่วเขียวก็ชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับ ตามที่เล่ามานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีพระดีๆอีก หนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับในสายเขาจะเล่นยังไงก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เล่นแค่ชอบนะครับ ถูกผิดก็ ขออภัยด้วยหน้าที่นี้นะครับสำหรับผมก็เล่นพระที่เนื้อหานะครับ ก็ไม่ได้เล่น เป็นของนิยม เพราะว่าพิมพ์นิยมก็จะแพงไปหน่อยนะครับ สำหรับเราก็เล่นที่ ความเก่าแล้วก็ เนื้อหา มวลสารนะครับ ที่ท่านได้สร้างไว้นะครับ สำหรับ งบคนงบน้อยก็เล่นที่เนื้อหาเอาก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม